สำหรับความสําเร็จในการดรําเนินงานศูนย์ผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิจยาลัยเทคนิครโคราชข้างหลังที่เห็นนะครับวันนี้ก็คือเราส่งเสริมสนับสนุนธุรกิจในเรื่องของวันทีมคาเฟ่นะครับซึ่งเป็นการดาเนินงานของลูกๆนักเรียนนักศึกษาเพื่อสร้างโอกาสสร้างรายได้แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือการฝึกให้เขาเป็นผู้ประกอบการเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในการดรําเนินโครงการนี้เป็นอย่างไรบ้างอ่ะตามมาเลยนะครับ จากการดําเนินงานของศูนย์บลวงพ่อผู้ปวะกการอาชีวศึกษานะคบวิจัยที่นิคนครปูราชซึ่งเป็นภาพรวมที่เราส,ส,าสาร่งเสริมสนับสนุนเฉพาะในแต่ละสาขาเท่านั้นในส่วนของอาชีพวันนี้พามาเยี่ยมชมวันทีมคาเฟ่นะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่ลูกๆในส่วนของศูนย์บลวงพ่อผู้ปวะกการอาชีวศึกษาความสําเร็จที่เกิดขึ้นนะครับทางวิจัยเองได,ได้ได้ติดตามภายใต้การดําเนินงานของศูนย์หลวงพ่ะผู้ปวะกการอาชีวศึกษา ทุกสาขาอาชีพวันนี้เราจะเห็นนะคบว่าในการดําเนินงานเนี่ยมันจะมีมิติของด้านผู้เรียนลูกๆนักนเรียนนักศึกษาที่ดําเนินงครงการศูนย์บ่มเาพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาเนี่ยจะมีความกล้าพูดกล้าคิดกล้าแสดงออกและมีทักษะในการสื่อสาร เพื่อที่จะประกอบธุรกิจในด้านต่างๆนะครับแล้วก็นําเสนอเพื่อเป็นธุรกิจดีๆภายใต้ศูนย์หมเพาะองผู้ประกอบอาชีวศึกษาในส่วนที่2มิติทางด้านชุมชนทาให้ลูกๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้มีทักษะในด้านของการคิดวิเคราะห์อาชีพที่จะมาประกอบอาชีพในส่วนของชุมชนแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้เรียนหรือเปิดโอกาสให้กับชุมชนเนี่ยได้เข้าถึงผู้เรียนรวมไปถึงการนําสินค้าต่าง ภายใต้การดําเนินโครงการศูนย์พ่อเนี่ยไปสู่ชุมชนแล้วก็ให้ชุมชนเข้าถึงกับผู้เรียนแล้วก็ลูกๆนักเรียนนักศึกษาที่ดำเนินโครงการศูนย์งพ่อเองเนี่ย <c oughs> ก็ได้ขยายผลไปสู่ชุมชนแล้วก็ชุมชนได้มีสินค้าที่มีคุณภาพไว้รับบริการและในส่วนของมิติสังคมนะครับมิติสังคมนี่เป็นเรื่องที่สําคัญมากวันนี้ในส่วนของศูนย์ห่มเพ่อผู้การอรายุนักษออกาวิจัยเทคนิคนครปูลเนี่ยเราสร้างผู้ประกอบการให้กับสังคมโดยเฉพาะเป็นฐานรากเพื่อที่ จะขยายธุรกิจให้กับลูกๆเนี่ยได้ไปต่อยอดนะครับจาที่ที่ผมได้นําเรียนในมิติของชุมชนไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับทำให้กระบวนการต่างๆของของสังคมเนี่ยขยายผลแล้วก็เป็นผลกระทบเชิงบวกนะครับเป็นการ Impact เพื่อที่จะขยายผลให้กับผู้เรียนอาชีวศึกษาให้กับสังคมได้รู้ว่าวันนี้ผู้เรียนอาชีวศึกษาโดยเฉพาะผู้เรียนวิจัยเทคนิคนครโควาที่ผ่านกระบวนการศูนย์บมเพระ่อบการอาชีวศึกษาเนี่ยเขาสามารถมีอาชีพติดตัวเพื่อที่จะออกไปประกอบอาชีพในส่วนของสังคมตรงนี้ได้นะครับและหัวใจสําคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือวันนี้มันตอบโจทย์ความสำคัญของพวกเราก็คืออาชีวะสีมือชนกลนสร้างชาติภายใต้ศูนย์บ่พเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทจัยเทคนินคนครโควาครับ